<laughs> กลัวแมวเหรอลูกฮะโอ้ยหมากลัวแมว
มาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
<laughs> กลัวแมวเหรอลูกฮะโอ้ยหมากลัวแมว หาที่หลบหาลูกมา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  <laughs> มานี่มาเร็วเร็วเร็ว มามามา เอ้ย หมาน้อยกลัวแมว กีตาร์ <laughs> น่าจะขึ้นคอย่าอย่างเดียวเหรอลูกฮะมาแล้วออกมาแล้วพอแม่พาเดินถึงยอมเดินนะคะ แม่ไม่พาเดินนี่ไม่เดินเลยกลัวแมว เอ้า <laughs> มานะมานะกลัวกลัวน้อง มาทางนี้มามาทางนี้มา มาเร็ว มามามาใครจะมาหาแม่มา <laughs> มาเร็วๆมา หมาน้อย มา พิเศษอยู่นั่น <laughs> ดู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 เขามาเขามาแอบตรงนี้กับแม่ดูมาเขามาแอบมาแอบ แม่นั่งแล้วเขามาแอบนะคะ หมาน้อย หมาน้อยกลัวกลัวแมว กลัวเหรอลูกฮะ กลัวแมวเหรอ กลัวแมว <laughs> หมาน้อยกลัวแมว เฮ้ ดูสิเนี่ยน้องอ่ะน้องทำอะไรน้องทำอะไร ฮะ น้องทำอะไรพระเจ้า พระเจ้าไม่เกเรนะ นั่งมอง กลัวเหรอลูก กลัวมากเลยเหรอ ฮะ กลัวมากเลยเหรอลูก
สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้ก็ มาพาน้องหมาน้องแมวมาอยู่ด้วยกันนะคะ น้องวันใหม่เนี่ยเขาค่อนข้างจะกลัวแมวนะคะเขาก็ติดแม่เห็นแม่เนี่ยเขาเรียกนะคะเขาเรียกแม่ให้แม่พาเข้ามาด้วยนะคะแต่พอพาเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยกลัวแมวนะคะ <laughs> แต่แมวไม่กลัวหมาแมวบ้านนี้ไม่กลัวหมานะคะเนี่ยไล่หยอกกันเล่นกันมีความสุขเหลือเกินนะคะเด็กๆที่อยู่บ้านนี้นะคะ การที่แม่เกียงได้มาอยู่กับลูกแมวแบบนี้รอบล้อมด้วยลูกหมาลูกแมวแบบนี้ก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะคะทุกอย่างก็คงจะถูกกำหนดมาแล้วนะคะว่าชีวิตแม่เกียงเนี่ยต้องเป็นแบบนี้ต้องมาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบบนี้นะคะ การที่แม่เกียงถูกกำหนดให้มาเลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบบนี้แม่เกียงก็เลี้ยงพวกเขาด้วยความรักนะคะเลี้ยงเหมือนลูกนะคะรักเขาเหมือนลูกนะคะดูแลเขาอย่างดีนะคะ พวกเขาก็ต่างอยู่ต่างที่อยู่ที่มากันนะคะ เอ่อ อยู่ไกลก็มีอยู่ใกล้ก็มีนะคะ ได้มาอยู่รวมกันนะคะ จากที่แม่เกียงอยู่ที่กรุงเทพนะคะ แม่เกียงก็ต้องได้ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ และถูกกำหนดให้มาดูแลเด็กๆที่นี่ น้องแมวที่นี่นะคะ น้องแมวอยู่ที่อื่นที่ไกลที่ได้มาอยู่กับแม่เกียงเนี่ย เราก็คงมีบุญสัมพันธ์ต่อกัน มีวาสนาต่อกันที่จะต้องดูแลกันอย่างนี้นะคะ ก็ตอนนี้ลูกๆที่บ้านแม่เกียงก็ หกสิบเก้า ชีวิตรวมถึงน้อง เอ่อ ลินินมาใหม่นี่ก็เป็น เจ็ดสิบ ชีวิตนะคะ ชีวิตแม่เกียงเนี่ยกว่าจะได้มาได้มาอยู่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวแบบเนี้ย ชีวิตแม่เกียงเนี่ยค่อนข้างจะลำบากตรากตรำมากนะคะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะ ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยชีวิตแม่เกียงเนี่ยเข้ามาอยู่กรุงเทพตั้งแต่ เอ่อ เรียนจบป หก นะคะ
พ่อแม่กันใหญ่เลย
มาอยู่กรุงเทพมาทำงานเลี้ยง
พ่อแม่กันเต็มเลย
ลูกให้ย่านะคะ เดือนละสามร้อยบาทนะคะ ต่อมาแม่เกียงก็ได้ไปทำงานบ้านที่อื่นมั่ง
พ่อแม่กันเต็มเลยนะ
ขายของบ้างนะคะ แล้วก็ไปร้านส้มตำล้างถ้วยล้างจานบ้างนะคะ ก็ร้านส้มตำล้างถ้วยล้างจานเนี่ยก็จะแสบมือร้อนมือมากๆเลยนะคะ ตอนนั้นแม่เกียงก็อายุสิบกว่าปีนะคะ แล้วก็ได้ไปขายของขาย เอ่อ ผักตามตลาดด้วยนะคะ
เล่นอะไรกันลูกเล่นอะไรกัน
ด้วยความที่เราเอ่อยังอายุยังไม่มากอะนะคะ
เล่นอะไรกัน
ก็ได้ไปทำงานหนักค่อนข้างลำบากตรากตรำนะคะ ก็บางวันก็ได้เข็น เข็นผักเนี่ยไปส่งลูกค้านะคะ เอ่อ และการเข็น เข็นผักไปส่งลูกค้าเนี่ย แม่เกียงเข็นรถเข็นรถเข็นเนี่ยอาจจะไม่เก่งนะคะ บางวันก็ไปเหยียบกล้วยเขาที่เขาวางกล้วยขายตามพื้นนะคะ ไปเหยียบกล้วยเขานะคะ เจ้าของกล้วยเขาก็บอกว่าต้องซื้อนะ ต้องซื้อกล้วยหวีนี้ไปนะ สิบบาท เอ่อ ทุกท่านคิดดูแล้วกันนะคะว่าแม้แต่เงินสิบบาทก็ไม่มีติดตัวนะคะ ไม่มีแม้กระทั่งเงินสิบบาทซื้อกล้วยหวีนั้นนะคะ
ข้าวเหนียว มานี่มามาหาแม่มามาหาแม่มาเดี๋ยวใครจะมาหาแม่มานี่มา
ก็เจ้าของร้านเขาก็ว่าแม่เกียงนะคะเสร็จแล้วเอ่อเจ้าของเอ่อ ผักที่แม่เกียงเข็นไปส่งเนี่ยเขาก็เลยจ่ายให้นะคะ
มานี่มาเร็ว
กล้วยหวีนั้นนะคะ
มาเปลี่ยนมา
ก็ชีวิตสมัย เอ่อ ตอนที่แม่เกียง เอ่อ รุ่นๆ เป็นวัยรุ่นเด็กๆนะคะ ก็ลำบากมากๆ ลำบากสุดๆนะคะ กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ ก็แม่เกียงก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายนะคะ เลี้ยงลูกนะคะ แม่เกียงมีลูกสามคนนะคะ ลูกคนโตเป็นคู่แฝดนะคะ ผู้ชายทั้งคู่นะคะ แต่อีกคนนึงเป็นสาวสองนะคะ ส่วนคนเล็กก็คือลูกสาวนะคะ คือน้องครีมนะคะ ทุกคนเรียนจบหมดแล้วนะคะ ทำงานกันหมดแล้วนะคะ แม่เกียงได้ เอ่อ หย่าขาดกับพ่อของเด็กนะคะ และแม่เกียงก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ขอนแก่นนี่นะคะ ชีวิตของแม่เกียงถูกกำหนดมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ถูกจัดสรรให้มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ให้มาดูน้องหมาน้องแมวอยู่ที่นี่นะคะ การที่เราเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ย เราเลี้ยงเขาด้วยความรัก แต่ก็ยังมีอุปสรรคเยอะแยะมากมาย ที่จะมาทดสอบชีวิตเรา คงให้ดูนะว่าเราจะอดทนได้สักแค่ไหนนะคะ แต่แม่เกียงก็ทนได้นะคะ เพราะว่าแม่เกียงเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยความรัก เรารู้ว่าเรารักพวกเขาด้วยความรักความเมตตาจริงๆนะคะ รักด้วยใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะ พวกเขานี่คือหนึ่งในครอบครัวของแม่เกียง คือเป็นลูกของแม่เกียงหมดเลยนะ ทั้งหมด เจ็ดสิบ ชีวิตนะคะ สมาชิกคนต่อไปก็คือน้องลินินนะคะ ตัวที่เจ็ดสิบนะคะแม่เกียงก็ได้เอาน้องไปรักษานะคะก็น้องเป็นโรค เอฟ เอ ที อี นะคะแล้วก็ หัวใจโตด้วยนะคะเลือดไม่ไปเลี้ยงขานะคะทำให้น้องปวดขามากนะคะพอเลือดไม่ไปเลี้ยงที่ขานี่ทำให้น้องปวดขามากแล้วก็ทำให้ ขาน้องอาจ เป็นแผลแล้วก็ต้องตัดขานะคะแต่ก็ถ้าน้องตัดขาก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าขอให้น้อง แข็งแรงฟื้นตัวกลับคืนมาได้ก็ก็พอใจแล้วนะคะ มี เอฟ ซี ส่งเรื่องราวมาหาแม่เกียงเรื่องการที่เป็นโรคเดียวกับน้องลินินนะคะแมวของเขาเนี่ยก็ถูกตัดขาสองข้างเหมือนกันนะคะหัวใจโตเป็นเกี่ยวกับโรคพวกนี้จะเป็นเกี่ยวกับโรคหัวใจด้วยนะคะทีเนี้ย ทาง เอฟ ซี แม่เกียงคนนี้บอกว่าน้องตอนนี้ยังอยู่นะคะแล้วก็ กินยาตลอดชีวิตนะคะขาดยาไม่ได้นะคะก็ถึงเป็นเช่นนั้นก็ไม่เป็นไรนะคะถ้าน้องลินินใจสู้อย่างสู้ที่เขาเป็นอยู่ณตอนนี้นะคะก็ถ้าเขายังสู้แม่เกียงก็ต้องสู้นะคะถึงน้องจะกินยาตลอดชีวิตก็ไม่เป็นไรนะคะตัดขาก็ไม่เป็นไรก็ถ้าเมื่อใจเขายังสู้อยู่เรายังทำร้ายเขาไม่ลงนะคะปล่อยเขาทิ้งไม่ได้นะคะทำร้ายเขานี่คือให้ฉีดยาหลับไปเฉยๆนี่ก็แม่เกียงก็ทำไม่ลงทำไม่ได้จริงๆนะคะอีกหนึ่งชีวิตนะคะก็ช่วยๆกันไปก่อนนะคะเพราะว่าอย่างน้อยเขาก็คงยังไม่ถึงเวลาที่เขาต้องจากไปเนาะเขายังรักชีวิตของเขาอยู่นะคะเขาต้องการมีชีวิตอยู่กับพวกเราไปนะคะก็ถ้าเรามีบุญวาสนาต่อกันก็คงได้เลี้ยงดูกันยาวๆนะคะ แม่เกียงก็รู้ว่าแม่เกียงมีแมวเยอะนะคะแต่แม่เกียงก็เคสนี้แม่เกียงปล่อยผ่านไม่ได้จริงๆนะคะถ้าแม่เกียงรักษาน้องหายแม่เกียงคงจะดีใจมากๆนะคะก็ ต้องรักษาน้องไปก่อนนะคะมีคนส่งเรื่องราวหาแม่เกียงอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะให้แม่เกียงช่วยรับน้องมาดูแลอีกเยอะแยะมากมายแม่เกียงรับไม่ได้จริงๆนะคะอยากให้กระจายกันออกไปที่อื่นๆบ้างนะคะแม่เกียงรับได้เป็นบางเคสเท่านั้นนะคะพอแม่เกียงรับตัวนี้ปุ๊บนี่คนจะส่งเรื่องราวมาอีกเพียบเลยนะคะเยอะมากเลยนะคะแต่แม่เกียงก็ต้อง คัดเป็นบ้านๆไปนะคะว่าอันไหนที่พอจะช่วยได้นะคะอย่างน้องลินินเนี่ยเป็นเคสค่อนข้างฉุกเฉินมากๆนะคะ ฉุกเฉินมากๆต้องช่วยชีวิตน้องให้ทันนะคะถ้าช่วยไม่ทันน้องก็คงจะแย่นะคะแต่ทีนี้ก็ยังดีที่เอามาโรงพยาบาลทันนะคะแต่วันข้างหน้าวันพรุ่งนี้เราไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นเราไม่รู้นะคะอันนี้เราก็ต้องไปตามวันต่อวันนะคะว่าวันพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับน้องลินินเนี่ยไม่มีใครทราบได้นะคะตอนวันนี้ก็ให้คุณหมอดูแลไปก่อนนะคะก็เราก็ต้องห้าสิบห้าสิบนะคะทำใจครึ่งๆนะคะเผื่อวันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ น้องหมาหรือน้องแมวเนี่ยก็เหมือนคนเรานี่แหละค่ะเขาก็รักชีวิตเขาเหมือนกันเขาก็อยากมีชีวิตรอดเหมือนกันนะคะเขาก็อยากให้มีคนรักษาเขาเหมือนกันนะคะก็เหมือนกับน้องวันใหม่น้องหมาวันใหม่นะคะเขาก็ อยากมีชีวิตรอดเหมือนกันนะคะเขานั่งมองหน้าแม่เกียงอยู่ที่วัดนะคะเพื่อให้แม่เกียงช่วยเอาเขามารักษาประมาณนี้นะคะพอแม่เกียงเอาเขามารักษาเขาก็ดีวันดีคืนนะคะถึงขาเขาจะเดินยังไม่แข็งแรงดีพอแต่เขาก็มีสุขภาพจิตสุขภาพใจที่ดีนะคะร่างกายเขาก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะถึงเขาจะเป็นน้องหมาจรนะคะแต่เขาก็น่ารักนะคะก็ติดแม่ติดคนนะคะน้องหมาที่น้องหมาน้องหมาน้องแมวที่เนี่ยก็เป็นจรกันทั้งหมดเลยนะคะอดีตจรทั้งหมดนะคะแม่เกียงก็เอาพวกเขามาดูแลนะคะใส่ใจให้ความรักแล้วพวกเขาก็ได้ความรักจากแม่เกียงเต็มที่เลยนะคะ แม่เกียงก็แค่ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่ มีใจรักน้องหมาน้องแมวด้วยใจนะคะรักมากๆเลยนะคะรักพวกเขาด้วยใจที่แบบว่า สุดๆเอางี้แล้วกันนะคะสุดๆเลยนะคะหัวใจแม่เกียงมีแต่น้องหมาน้องแมวนะคะ
จะกลับแล้วเหรอลูก จะกลับแล้วเหรอจะกลับบ้านหนูแล้วเหรอ ฮะไม่อยู่เหรอ ไม่อยู่กับพี่แมวเหรอลูก หืม ไม่อยู่กับพี่แมวเหรอ ฮะ มองจะกลับแต่ทางทางตัวเองมานะคะนั่งมองจะกลับแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้ว สุขภาพน้องดีขึ้นนะคะแรกๆนี่ เหงือกเขาจะซีดๆลิ้นเขาจะลิ้นเขาจะซีดๆนะคะตอนนี้เหงือกเขาสีชมพูแล้วนะคะเดี๋ยวแม่เกียงจะให้ดูนะ ลิ้นสีชมพูแล้วนะคะ ดูเหงือกสิลูก เห็นไหมเหงือกก็สีชมพูแล้วนะคะตอนแรกลิ้นเหงือกจะซีดๆนะคะ ตอนนี้เหงือกสีชมพูแล้วลิ้นสีชมพูแล้วนะคะ สุขภาพดีขึ้นแล้ว เกือบไม่รอด ถ้าไม่เอามานี่ไม่รอดแน่ๆเลยนะคะ อยู่กับพี่ๆน้องแมวนะลูกพี่ๆน้องแมวอ่ะ <laughs> ไม่เอาเหรอฮะเอาแต่แม่อย่างเดียว ติดแม่ลูก ไปไปไปบ้านหนูไปไป